เพื่อนๆเวลาที่เราจะใช้ชีวิตเนี่ย ในชีวิตประจำวันเนี่ยเราเนี่ยแหละ อย่างสมมติเวลาเราจะกินข้าวเนี่ยเราก็ต้องเลือกใช่ไหมก็ต้องคิดว่าเราจะกินอะไรดีเราก็ต้องเลือกเมนูที่เราชอบถูกไหมไม่มีใครไปเลือกเมนูที่เราไม่ชอบ อย่างเวลาที่เราไปซื้อของสมมติซื้อเสื้อผ้าเราก็ต้องเลือกเสื้อผ้าตัวที่เราชอบใช่ไหม มันไม่มีใครหรอกที่จะไปซื้อไอ้เสื้อผ้าที่เราไม่ชอบถูกไหม หรือของชิ้นใหญ่หน่อยซื้อรถโอ้โหคิดมากทำการบ้านมานานหลายเดือนแล้วกว่าจะตัดสินใจซื้อได้ว่าเอายี่ห้อไหนรุ่นไหนแบบไหนสีไหน ใช่ไหมเพื่อนๆมันก็ต้องเป็นสิ่งที่เราชอบถูกไหมซื้อบ้านไปกันใหญ่โอ้โหแบบยิ่งต้องพิจารณาซื้อบ้านซื้อคอนโดต้องพิจารณาอย่างหนักเลยถูกไหมเพื่อนๆว่ามันจะต้องเป็นบ้านที่เรา ถูกใจจริงๆอยู่แล้วสบายใจอยู่แล้วมีความสุขอะไรเงี้ยใช่ไหม ทีนี้ครูชี่ก็เลยมาตกผลึกว่าแล้วทีเวลาเราใช้ชีวิตอะ เวลาที่เราพบเจอกับสิ่งใดที่ทำให้เราเนี่ย มีความทุกข์ ไม่มีความสุขเลยเนี่ย ทำไมเราถึงไม่เลือกที่จะ ทิ้งความทุกข์ไปแล้วก็หันมาเลือกความสุข ถามว่าเราชอบความทุกข์น่ะหรอ ไม่ใช่เราไม่ชอบแน่นอนแต่ทำไมเราถึงไปจมจ่อมกับความทุกข์ล่ะทำไมเราถึงไม่รีบหันกลับมาหาความสุขซึ่งเป็นสิ่งที่เราชอบ เนี่ยแหละคุณชี่วันนี้ก็เลย ตกผลึกก็คือตื่นรู้เรื่องนี้ก็เลยมาบอก